สวัสดีค่ะปานันนะคะ วันนี้เป็นรายการ เทปแรกของ Freedom Life by ปานันนะคะ วันนี้เราก็จะแนะนำให้รู้จักกับพี่ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านมาทำธุรกิจเครือข่าย แล้วก็ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้น ขอแนะนำพี่อ๋อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่อ๋อยทำอะไรอยู่คะก่อนที่จะมาทำธุรกิจตัวนี้
อ๋อปกติเป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านนะคะ แล้วพี่อ๋อยมารู้จักธุรกิจนี้ได้ยังไงคะ
เอ่อพอดีว่าเปิดดูใน YouTube ค่ะ
เปิดดูใน YouTube แล้ว
ก็เห็นเขาสาธิตสินค้าเอ่อเกี่ยวกับ การดีท็อกอะค่ะ
ก็เลยสนใจแล้วก็ติดต่อเข้ามานะคะ
ค่ะ
แล้วเริ่มต้นทำงานเนี่ย เริ่มต้นยังไงบ้างคะ
เอ่อถ้าเริ่มต้นทำงานนี่คือพี่ไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะว่าเล่นเฟซเล่นไลน์ยังไงอะค่ะก็พอดีว่าโค้ชที่ สอนงานตัวเนี้ยค่ะเขาเป็นคนแนะนำค่ะ
จ้ะ แล้วพี่อ๋อยเริ่มต้นทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ได้สักประมาณสองเดือนได้แล้วค่ะ
ประมาณสองเดือนนะคะแล้วผลลัพธ์สำหรับการทำงานในส่วนนี้อะคะ
ค่ะ มัน มันเกินความคาดหมายค่ะ ที่ได้สองหมื่นกว่าบาทค่ะ
ตอนนี้ได้สองหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
ทำงานด้วยวิธีการไหนบ้างนะคะพี่อ๋อย
ก็คือ จากเฟซค่ะ จากไลน์ค่ะ แล้วก็จากโค้ชเวสค่ะ
โพสเว็บใช่ไหมคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าจากแม่บ้านธรรมดานะคะ ในระยะเวลาแค่สองเดือนเศษๆมีรายได้ถึง สองหมื่น กว่าบาทต่อเดือนเลยทีเดียว ทุกท่านสามารถทำได้เหมือนพี่อ๋อยนะคะ แค่ติดต่อเข้ามานะคะ ร่วมทีมงานกับเราที่อยู่ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ